แล้วก่อนหน้าที่จะไปประกวดเนี่ยนะครับ เราร้องเพลงอยู่ตามเอ่อเขาเรียกว่าไงฮะสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนคาเฟ่
ตามอ่าคาเฟ่ค่ะเขาเต้นเล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะเพราะตอนนั้นจะนิยมมาก
แต่ได้ยินว่าแฟนๆเยอะเลยนะตอนที่ร้องอยู่ตอน
ใช่ค่ะ
ครับ
นั้นน่ะ
ที่คนจำได้ที่สุดก็คือมาอยู่วงพี่ไมเคิลตังค่ะ
อ๋อพี่ไมเคิลตัง
อ่าพี่ไมเคิลตังไมเคิลเจเน็ตอะไรเงี้ยไม
อืม
ครับ
เคิลตังเจเน็ตนุชอะไรเงี้ยเมื่อก่อนชื่อนุชค่ะ
ครับผมชื่อนุชนี่คือเต็มๆชื่อนุสบาหรือเปล่าครับ
ไม่คนชื่อนุชนี่จะเก่งทุกคนใช่ไหมคะพี่
คนชื่อนุช
ครับ
ดูหนูหน้ายิ้ม
เห็นไหมคะ
จริงๆพี่ปีเตอร์ชื่อนี่จริงๆแล้วพี่ปีเตอร์ชื่อเล่นชื่ออะไร
ทำไมไม่บอกว่าสวยล่ะคะ
ชื่อหนุ่ม
เอาเลย
จริงว่าฮะเห็นไหม
จริง
โอ้ยอย่าไปเชื่อเขาชื่อจ่อย
คนชื่อหนุ่มส่วนใหญ่ก็หน้าตาดี
ก็หนุ่มจ่อยไง
โอ้ยหนูเห็นอาเรียกพี่เรียกไอ้จ่อย
อ้าว อ่ะคราวนี้เข้าต่อนะฮะร้องเพลงในสถานที่ตอนที่เป็นท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่เป็นอะไรมาประกวดร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาทำเทป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนี่ชุดสี่แล้วค่ะอันนี้ชุดชุดที่เจ็ด
นี่ชุดสี่
เจ็ดโอ้ย
นะครับ
ชุดที่เจ็ดอันนี้ชุดที่สี่อยู่ค่ะ
ชุดที่สี่
ยังเป็นรุ่นน้องเขาเยอะยังต้องยังต้องการที่จะทำอีกจะสร้างนี่อีกอีกหลายๆชุด
ครับผม
แล้วชุดไหนแบบประสบความสำเร็จที่สุดเลย
ชุดแรกค่ะ
ชุดแรกเลยใช่ไหม
สาวสาวดำลำพันธ์
ตอนนั้นเหมือนกับว่าเราเพิ่งเข้าสู่วงการแบบเต็มตัวด้วยใช่ไหมกำลังฮอตน่ะ
ใช่ ค่ะแล้วก็ใส่หัวฟูอะไรเงี้ยน้อยใจตัวเองเรามีท่าประหลาดด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะ เออคนจะจำได้
หนักอาอาอา
เออ
อ๋อ
น้อยใจตัวเองหรืออันหนัก
นะ
ใช่ใช่
อาอาอา
อ่าอ่านี่
ใช่ใช่
แล้วก็เต้น
ฮะ
จำได้
ท่าเป็ด
หรือว่า
คือชีวิตไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรจะเหลือแล้วอ่ะเล่นอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
คือการแสดงของพี่ก็จะมาเป็นวงเลยจะมี
ใช่
เออ
คนมาเป็นลูกรักลูกทรงอะไรอย่างเงี้ยพี่เจเน็ตจะมีทั้งวงเลย
ใช่ เป็นวาไรตี้ไปเลยค่ะ
มาฝั่งรูปหล่ออย่างผมบ้างดีกว่า
นั่น
นี่
อืม
พี่ปีเตอร์นี่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวของผมแบบลึกซึ้ง
ตรงไหน
นี่
นะฮะ
โอ้โหจริงเหรอคะ
อย่า พูดไปหนึ่งหนุ่มเอ้ย
ครับ ตอนแรกนี่เริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นยังไงครับพี่
เคยนอนด้วยกันด้วยเหรอคะ
ร้องเพลงคาเฟ่อยู่
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งกำลังเล่นมุกอยู่เลยเล่นมุกกับคนดูอ่ะ
ครับ
อืม
ฮะ
แล้วมีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง <laughs> ตัวดำมากไม่รู้ไปตากแดดที่ไหนมา
ครับ ครับ
อืม
เดินผ่านเวทีปุ๊บ
ปึ๊บ
ขอเพลงหน่อยพี่แล้วเขาก็เดินไปนั่งอยู่แต่ไอ้ตรงริมริมริมแล้วเอ๊ะใครมาขอเพลงหน่อยพี่
อ่า ใครมาเบ่งแถวนี้
ครับ
เออใครมาเบ่งเนี่ยแล้ว
เออเวงพูดจาเหมือนฉันเลยใช่ไหม
น้องตีมาเออน้องตีก็กระซิบ หนุ่ม Sornram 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 ใครวะเฮ้ยทำไมเขาคุณนึกว่าคนมาขายพระยงพระเย็นอะไรใน
ไปเตะบอลมา
เขาไปเตะบอลมาเขาดำมาก
อ๋อหน้าก็เลยดำดูเป็น
ไปเตะบอลที่เสา
ดำมากไปเตะบอล
กุลีอย่างนั้น
ศรีราชาแล้วจากนั้นเป็นไงครับพี่
แล้ว แล้วก็ได้เจอกับหนุ่มแล้วหนุ่มแบบว่าก็มาคุ้นกับเจ้าของร้าน วันหนึ่งเขาไปเตะบอลเขาเมื่อยมากเขาไปนอนอยู่ที่ห้องกลาง
ฮะ
ไปนอนอยู่เมื่อยกินข้าว
เมื่อยกินข้าวแล้วก็หลับ
กินข้าวแบบนอนอยู่ห้องกลางคนเดียวเราก็เดินผ่านเพื่อจะไปร้องอีกที่หนึ่งเอ้ยใครเอ้าหนุ่ม
อ่ะ
เรานึกในใจ หนุ่ม Sornram เทพิทักษ์
เออ
ครับ
ซุปเปอร์สตาร์
พระเอกชื่อดัง
พระเอกชื่อดัง
นอนกองแบบเนี้ย
ทำไมนอนกองอ้อเนาะอยู่อย่างนี้
อ๋อยก
อ้อเนาะ อ้อเนาะแปลว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อ้อเนาะ เป็นเป็นก้อน
ครับ อยู่ใน
มากองเนาะ
เห็นภาพเลย
สถาน
แล้ว
นะคะ
แล้วดูอ๋อตรงกลางแอร์เย็นมากก็เลยเราก็ไม่รู้นะไปเอาไอ้เสื้อโค้ทอะเป็นสูท
เออ โอ้อุตส่าห์ไปหา
พระเอกนางเอกมากเลย
เอามาห่มให้
คุณคุณจะเป็นนางเอก
ครับ เป็นพี่ชาย
ใจดีเหรอคะ
แล้วก็ต้องบอกให้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยพุ่งตรงสมัยสมัยนี้นะฮะมีการประกวดมีค่ายมี เอ เอฟ มีอะไรซึ่งแบบว่า
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนทำตามฝันตัวเอง
อืม
ใช่
พี่ทั้งสองท่านก็เหมือนกันพี่ปีเตอร์นี่คุยกันมาตั้งนานว่า
ไม่มีค่ะ
อยากออกเทปแล้วเขาร้องเพลงเพราะเราคุยกันเสมอเลย
ใช่ เนี่ยพอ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 หนุ่มบอกเขาเลยก็บอกหนุ่มบอกว่า
ปีนี้เยอะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีโอกาสเออถ้าเราไม่พูดกับกับหนุ่มตอนนี้เราจะพูดตอนไหนเฮ้ยหนุ่มพี่อยากจะตีกันเชียงไปข้างๆหนุ่มพี่อยากจะไปดูหนุ่มถ่ายละครว่ะ
ฮะ อ่ะ
<laughs> แต่ใจจริงอะบอกเฮ้ยหนุ่มช่วยบอกใครก็ได้เอาพี่ไปเข้าค่ายกันเนี่ย
เอาพี่ไปเล่นที
เออ
กูอยากจะเข้ากลุ่มกับเขาว่างั้นเถอะ
คือใครจะเข้ากลุ่มกับเขา
คือได้ไปเตะบอลแล้วก็คุยกันทานข้าวกันนะฮะแล้วก็ไปฟังพี่เขาร้องเพลงแล้วก็
เออ อืม
เวลาไปพัทยาก็ไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
จนอยู่ๆกระทั่งวันหนึ่ง
า
เราเห็นเขาในทีวีฮะ
<laughs>
forty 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 five ไปไหนตะแนวตะแนว
อ๋อวันนั้นดังด้วย
ใช่ใช่
ชุดแรกเลยใช่ไหมฮะ
ชุดแรกเลยชุดแรก
อ๋อ
ชุดแรกเลย ดีใจมากนะฮะดีใจมากๆที่ได้เห็นเลยตอนปีอะไรครับพี่ชุดแรก
นั่นมันปีสี่ห้าสี่ห้า
สี่สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้า
เพลงนั้นก็ดังมากเลยนะ
สี่ห้า
ดังมากร้องทั้งบ้านทั้งเมือง
เออใช่
Forty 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 five เจ็ดไอไลตะแนวตะแนว อ่ะ forty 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 five เยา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 
แต่การโชว์ของสองท่านนี้จะแตกต่างกันนุช
ค่ะ อืม
พี่ปีเตอร์เนี่ยเขาจะมีคนเดียวเลยเขาจะพูดแซวแขกอำคนนู้นคนนี้คนเดียวของพี่เจเน็ตนี่นะครับเวลาโชว์
entertain บัฟบัฟบัฟฮัลโหล
ทรงบ๊อบ
เนี่ยนะฮะเขาต้องมีการทำผมแต่งตัวอย่างวันนี้มารายการเราต้องทำโชว์เหมือนใครครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเขาเปลี่ยนหลายทรงมากเลยนะ
สวยนี่ตรงเนี้ยตรงนี้
ใคร
คะ
จริงๆ
วันนี้
เมื่อกี้คนทักว่าไงฮะ
ออก พลอยเชอร์มานค่ะ
พี่เขามั่นใจจริงๆนะ
อืม
ใช่
เขามั่นใจเพราะว่า
ฮะ
เขา
มาถึงเขาบอกเลยนะบอกว่าเขาต้องใช้เวลาแต่งหน้าเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ใช่แล้วเขามี gift set เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
gift set มีแหวนมีโอ้โห
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเข็มขัดอันแล้วอันเล่าอันนี้ดีไหมนุช
เดี๋ยวเขียว
ฮะ
พี่ว่าขาพี่เนี่ยมันไหนนุชมาดูขาหน่อยสิ
ถึงว่ามาขอดู
รู้แล้วดูขาเขาแล้วขาเขา
นี่
แล้วไปดูกันได้
เนียน
มาถึง
ยังไง
ขาเขาเนียนสวย
นุช นุชยืนยืนให้พี่ดูขาหน่อยสิ
ยืนชิดๆนะ
ยืนชิดๆพลอยเชื่อ
ฮะ
แล้วจริงๆแล้วให้คนมาตีเลยนะคะ
มัน
เหรอฮะ
อาบน้ำแร่อาบน้ำนมทุกวันนี้อาบน้ำมันเครื่องแล้ว
นี่ ถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าถามเรื่องส่วนตัวว่าสองคนนี้สนิทกันมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นระยะเวลากว่าสิบปีแล้ว
อะไรโอ้ โอ้ย
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ปีนั้นแหละค่ะปีที่
พี่จอยครับพี่จอยกับพี่เขียวอ่ะ
พี่พี่จอย ปีที่น้องหนุ่มไปหาพี่ปีเตอร์นั่นแหละค่ะ
จอย
ใช่ใช่ปีเดียวกัน
ครับ
ตอนนั้นก็คือพี่ก็เล่นอยู่ที่เอ็กไซพัทยาเหมือนกัน
เอ็กไซใช่
เอ็กไซผมก็เคยไปโชว์นะ
ใช่ไหมแล้ว
อืม
ฮะ
ทำไมไม่ไปหากันน่ะ
จำพลอยไม่ได้ช่วงนั้นน่ะ
วาย
พอเธอพอเธอเจอคนหล่อๆประจำระงับบ้างเจอนิโกงนิโกนี่มึงเด็ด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 
จำ
จำ
อะไรนะฮะ
เจอนิโกไม่ได้แถตีกันเชียงตัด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 
เขาก็ดึงไว้
นิ ดึงไว้สินิโกนะมึง
พี่ อ่ะคราวนี้ต้องถามเรื่องส่วนตัวใช่ไหมนุช
เออใช่
ล้วงลึกแล้วพี่เจเน็ตเขียวเนี่ยพี่เขียวมีแฟนยังครับ
ค่ะ มีแล้วค่ะแจ็คใจเย็นนี่แหละ
แล้วคนก่อน
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมีแฟนเมื่อสามปีที่แล้วนะคะขนาดเนี้ย
ครับ
เป็นคนไทยหรือฝรั่งคะ
แฟน
นี่
คนไทยเขาหุ่นเบ้อเริ่มเลย
นี่ นี่นี่เราเคยเห็น
อ๋
โอ้ยหน้าหนาวหน้าฝนนี่รักกันรักกัน
อ
ครับ
มันเลิกกับเขามาสามปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ
แล้วก็
เพราะว่าด้วยเรื่อง
เลิกกันตอนหน้าร้อน
ด้วยเรื่อง
เขานอนบังพัดลมพี่
เลิกกันตอนหน้าร้อน
ตัดสินใจเด็ดขาดเลยหน้าร้อนสามปีที่แล้ว
อ้วนบังพัดลมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพี่แจ็คคนปัจจุบัน
บังพัดลม เปลี่ยนเลย
เออ
ครับ
เปลี่ยนเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เลิกไม่ได้ด้วย
ทันทีเลย อืม
ทำไมอ่ะ
พ่อขอร้องไว้ก่อนตายพ่อบอกว่าเขียวเอ้ยอย่าทิ้งเพื่อนพ่อนะลูก
เขียว
มันมันหนักตรงที่มานอนบังพัดลมเนี่ยไม่
วัยนั้นเลยเหรอค
เขียว
ไหวแล้ว
ะ
วัยนั้นเลยฮะ
พ่อพ่อตายเหรอ
ก็
พ่อตายแล้ว
พ่อมึงตาย
เออแล้วพี่พ่อหนูตายแล้วแล้วพ่อพี่อ่ะ
เหรอ ตายพร้อมพ่อมึง
พ่อตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
Happy birthday to
ไม่ใช่
วันไม่ใช่วันเกิด
you ตายด้วยไงอย่าอย่าเครียดสิอย่าเครียด
ตายด้วยกัน
อ้าวผ่านไปแล้วตอนนี้ก็คือพี่แจ็คใจเย็นคนเดียวนะครับมีแฟนดูแลครอบครัวนะครับมีแฟนแล้ว
คนเดียวคนเดียวค่ะในชีวิต ทำ อัลบั้มทำเพลงแล้วก็คิดแต่ว่าจริงๆแล้ว
ไม่แคร์สื่ออยู่แล้วบอกได้เรื่องส่วนตัว
ใช่ไม่แคร์สื่อ อย่าได้แคร์ค่ะ
อืม
ครับ
นานๆจะมีหลงเข้ามาที
ครับ
แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยนะ
พัดเข้ามาที ดึงขาเข้าบ้านเลยนะคะ
เหรอ
ครับ
เขียวอะข้างนอกเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้พี่เวลาสับรางผู้หญิงไม่ทันอะไรเงี้ย
อุ้ย
โอ้พี่
เอาอีกแล้ว
เอาแล้วไง
หนูไม่ได้นั่นนะพี่
เขาพูดตั้งแต่จั่วเลยนะไม่มีใครเกริ่นนำไม่มี
เอา
ยัง
อะไร
อีกแล้ว
ไงฮะยังไงฮะ
เลยนะ
คือจะรู้จักไม่ได้พูดขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหนุ่ม
ไม่หรอก
โทรว่าไงครับพี่เขียวโทรมาเรื่องอะไรบ้าง
ขาคุณน้องหนุ่มขา ก็คือ คือจริงๆแล้วก็ไปเดินสายกันเนี่ยจริงผู้หญิงเข้ามาใกล้ชิดเขาเองนี่มัน
ครับ
ไม่ไม่
อ๋อเป็นคนแบบมีเสน่ห์
ช่วงที่ไป ใช่เขาจะไปนอร์เวย์นะคะ
อืม
ค่ะ
ที่ประเทศไทยอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
เอาต่างชาติก่อน
อัพต่างชาติก่อนคือคนไทยในต่าง
ฮะ
ค่ะ
ประเทศเห็นฝรั่งเขาก็เลยแต่พูดภาษาไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่มีคนไทยนี่เรามีงานงานคนไทยที่มาเจอกันแล้วทีนี้เขาก็เล่นโชว์
มานี่ไม่ต้องหลบมานี่
แล้วก็มีเด็ก
เริ่มเซเริ่ม
ไม่ ไม่
นั่งให้
เซ
ไม่ใช่เด็กแล้วค่ะตอนกลางคืนเขาใส่สายเดี่ยวมาแล้ว
ชัด
เออ
ๆฮะ
ทุกอย่างอวบอิ่มสะดึมกึ๋ยบ
อ๋อ
โอ้โห
ลือเฮ้ยบลกัก
โอ้โห
โอ้โหโหเลยอะค่ะแล้วเขาก็คุยเรียบร้อยนี่แล้วน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่ร้านที่เซ็นเตอร์เขาจะมีอ่าไอ้ที่ขายของอะไรของ
ฮะ ครับ
มี
ของ
ฮะ
นัดแนะอะไรกันไปค่ะ
ฝรั่งนะมีนัดแนะเซ็นเตอร์เขาจะเลี้ยงกาแฟกาแฟนะอะไรเต็ม
ฮะฮะ
ธรรมดาเราไปเจอกัน
ที่ เต็มที่เลย เออแล้วก็ออกไปเจอเขาแล้วก็เจ้าภาพที่เราไปเล่นด้วยก็เฮ้ยเขาตกใจแล้วเราก็ตกใจเรื่องอะไรทำไมถึงตกตกใจในเมื่อเออหนุ่มไปหาสาวที่เขาแบบเออเขา
อัธยาศัยดี ครับ ครับ
สาวมานัดเองนี่อะไร
อืม
เออ
อย่างเงี้ยนัดในงานที่เราโชว์นะคะ
ครับ
อืม
ปรากฏว่าพอไปปั๊บเฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์ระวังจะกลับประเทศไม่ได้นะ
อ้าว
เอาเราก็ตกใจอะไร
อ้าว
เออ
เด็กยังไม่ถึงสิบห้าเลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
ไม่ห้ามค่ะห้าม
นุชบอกตรงเรานึกว่า
แต่ละวันนะ
ไม่สิบแปดก็สิบเก้า
อ้าวเด็ก
มัน
ตัวใหญ
โตตัวเล็ก
เด็กอยู่เมือง่นอกมันตัวใหญ่
ตัว
ใช่
ล่ำไ
ใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ง
นี่อันนี้เมืองนอกเมืองนอกไม่ว่ากันแล้วเมืองไทยนะฮะที่ไปทัวร์แต่ละจังหวัดเนี่ย
ก็เจริญ โอ้ย เมื่อทัวร์แต่ละจังหวัดนี่เราไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่แต่ว่าเห็นก็มีอยู่เหมือนกันแต่เราคือมันมันมืดอะค่ะเราก็มองเห็นว่าเอาคน
ครับ
มันมืด
เก่าคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มาอัดอัดเพลงที่บ้านเนี่ยรู้สึก
ไม่หรอก
ไม่ต่ำกว่าสามนะ
จริงป่ะฮะ
อันนั้น
เออผู้จัดการ
พี่
คอรัส
ส่วนตัวแกเปลี่ยนไปเรื่อย
เขาบอกคอรัส
คอรัสคอรัส คอรัส ให้มาประสานเสียง
อ๋อ
คนแรกน่ะเสียงเล็กไม่ผ่าน
นี่ไง
คน
อ๋อ
คอรัส
ที่สองเสียงใหญ่ไป
คอคอรัสบ้าชื่อสมภพ